สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA REEL FISHING GARAGE นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้รอก Shimano นะครับเป็นตระกูล Ocea Conquest Limited นะครับเป็นเบอร์ สองร้อยหนึ่ง hg นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับหมุนเนียนปกตินะครับหมุนนุ่มนะครับอะไหล่ภายในก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์เดี๋ยวว่ากันไปจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนนะครับเป็นแขนคาร์บอนนะครับลูกปืนประคองหนอบหมุนลื่นปกติดีนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับตรงจุดนี้จุดต่อมาตัวเสาแกนมือหมุนนะครับลูกปืนประคองเสาแกนมือหมุนลูกล่างลูกบนก็อยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับเป็นลูกปืนแท้นะครับส่วนตัวเกลียวเสาปรับเบรกได้ปกติดีนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้มีเวลาปลาดึงออกมีสัญญาณเสียงในมยมครับดังปกติดีนะครับ ใส่จระบี Smooth Drag ของค่าย Shimano ให้เรียบร้อยนะครับเบรกไหลเนียนดีนะครับเบรกค่อนข้างหนักมากนะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับนะครับลูกปืน one way anti reverse นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับหยุดได้ดีนะครับตัวนี้มีสองระบบนะครับเป็นระบบหัวนกกระจอกช่วย safety ระบบการตีกลับอีกหนึ่งชั้นนะครับ จุดต่อมาระบบเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับหมุนเนียนปกติดีนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Shimano นะครับสำหรับรอกตระกูล jigging โดยตรงนะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับ ดี จี ศูนย์ เจ็ด นะครับ ส่วนลูกปืนอะไหล่ภายในแล้วก็ชุดยกนะครับทำงานได้ปกติดีนะครับก็สมบูรณ์ดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนลูกปืนประคองแกน spool นะครับหมุนเลื่อนปกติดีนะครับเป็นไม่มีเสียงหอนของลูกปืนนะครับ จุดต่อมาระบบการทำงานของตัวเกียร์สายเฟืองตัวหนอนเขาไฟนะครับลูกปืนประคองเฟืองตัวหนอนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ